คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้ทำตามสัญญาที่บอกไว้ในคลิป และขอโทษที่หายไปนานเพราะไอคิวมันติดเกมแกว่าไงนะแก
ก็ขอกราบลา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 สวัสดีทุกท่านกันด้วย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  <laughs> ก็วันนี้ก็อยู่กับในเกม Power Hunt Zombie กันในอีกครั้งหนึ่งนะครับกันในภาคหนึ่งกัน ก็จะมีเสียงลมเข้ามาปนนิดหน่อยนะคะ โอเคก็เราต่อกับใน part ที่แล้วนะคะ ที่เราได้ผ่านถึง นี่โอเคเราผ่านถึงนี่นะคะ แล้วผมก็เล่นต่อไปหนเราผ่านถึงนี่ใช่ไหมนี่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 โอเคนะ แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้อะนะ <laughs> ผมคิดว่าผมน่าจะจบภายในวันนี้ เลยแล้วกันนะ ผมก็จะไปเล่นว่าแบบอยากรีบจบแล้วอะอยากไปเล่น เอ้ยว่าแต่มีอันนี้ด้วยเหรอ แต่ผมจำได้ไม่เคยมีนะ ไม่เคยมีนะ ผมจำได้ผมเล่นอันนี้เสร็จผมมาตรงนี้เลยอ่ะเขาน่าจะอัปเดตมาใหม่ ใช่เขาอัปเดตมาใหม่เกมเก่าขนาดนี้เขายังอัปเดตเหรอ น่าจะใช่ โอเคอย่าไปรีรอลาลาอะไรกันเลย ถ้าผมน่าจะเล่นถึงพี่เออน่าจะถึงเล่นถึงเลเวล2 <laughs> โอเคแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จนถึงด่านนี้ แล้วก็ด่านนี้เป็นไปไม่ได้โอเค อ่ะ เราไปเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย ไป มาแล้วฮะ โอ้โห มันสระน้ำเลย Lock like the zombie lock แปลว่าล็อก อ๋อ ตอนนี้คือมันกำลังล็อกอยู่ หน้าห้องกำลังล็อกอยู่ ตอนนี้เรามา ข้างหลังเรารักซอมบี้มาก ว้าว Get up หนี หรือเปล่า ยืน เออ after oh your fuck your เอามันพูด no now เออ now now แปลว่าอะไร <laughs> To your bank อ่ะ to top top is it ทุกคนอาจจะไป กันขนาดนี้เหรอ เฮ้ย กันขนาดนี้เองยังมีความแบบ แล้วทำไมพวกนี้เราเล่นไม่ได้ทำไมเราเล่นไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร เราเล่นอันอื่นก็แล้วกัน มาตัวใหม่ที่เพิ่มมาเล่นได้ก็คือตัว ใบบัว หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ใบบัว มันคืออะไร <laughs> ลองวางก่อน นั่นน่าผมขอเรียกมันว่าแท่นยืนแล้วกัน เยี่ยมเลย น่าจะสบายนะ ทำไงดีนี่ ยิงไปเลย เจ็บไหมเพื่อน เหมือนครูใบบาวนี่ครูบาวนี่ใช่ไหมไม่ใช่โอเคไม่ใช่ ตายยากใจเย็น เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราดึงหงอกให้ เพื่อน ซึ่งตอนนี้ใกล้จะมี รายการใหม่ เอ้ยบอกในคลิปนี้เลยว่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วของช่องเรานะทุกคนน่าจะจำได้ EP ที่20หรือ EP จบของเรานั้น ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็5ยอดไลค์ไม่ใช่5ยอดวิวหรือไลค์ ยอดไลค์เปล่า ยอดไลค์ใช่ไหมน่าจะยอดไลค์ ถึง 5,000 ใช่ไหม ก็จะทำเลยนะฮะผม แต่ตอนเนี้ย <laughs> เก็บก่อน เก็บแล้วทิ้งมาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บเลย เดี๋ยวบอกเลยรายการใหม่สนุกแต่ตัวละครเหมือนเดิม <laughs> ใช่ว่ามันหัวได้เหรอเพื่อน ปึ๊บ นี่เอาใส่ผิด โอ้จะใส่ไอตัวยิง200โอ้จะไปใส่ตัวค้ำแข็งโอ้ จะบ้าตายนะคะ มาปิดจบด้วย <laughs> ผมเคยได้ยินว่าตัวเนี้ยโหดมากแล้วผมก็เคยเล่นด้วย <laughs> เราได้ไปแล้วนะไอตัวผักกาดมันคืออะไรผักกาดหรือเปล่าไม่ใช่ไม่น่าใช่ไม่ ผมจะรีบจบแบบโอ้ น่าจะยาก เดี๋ยวน่าจะเล่นเสร็จน่าจะตอนเล่นหลังกล้องน่าจะไปดู ว่าแต่มันอัปเดตได้เหรอตอนนั้นไม่เห็นมีนะตอนนั้นเล่นอันนี้จบคือจบเลยจบแบบจบเลย รู้แล้วทำไมไม่ได้ใช้ รู้ละ รู้แล้วทำไมเขาไม่ได้ใช้โอ้โหแล้วตัวยิงไม่มีตัวยิงยากเลยฮะยากเลย นี่ก็ได้นะ มาใหม่แล้วทุกคน ผมลืมกะจะอัดตอนสู้ให้ดูเลย ไม่เป็นไรหรอกสู้หัวละโอ้ ไม่ โอเคที่เหลือก็จะทำอะไรเนี่ยในหายใจออกไหม เฮ้ยมีตรงถนนด้วย โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้โอเค แล้วผมก็จะเล่นไปค้นดีนี่เป็นการส่งของการที่3นะทุกคน ซอมบี้ใต้น้ำก็โหดเหมือนกัน
โคตรเก่งอะแต่ว่าเนี่ยที่ความโหดของมันคือมันจะ ลอยผมก็เลยต้อง ทำไงดี เวลามันจะขึ้นมากินมันต้องขึ้นมากินวอลนัทเพื่อน เพื่อนๆลองใช้วิธีนะ โอ้โหฟอนโคตรหล่ออะตอนเนี้ย เนี่ย มันวิธีง่ายมากนะเดี๋ยว เรามาดู boss fight กันเลยดีกว่า ช็อตอื่นผมน่าจะไปดู ถึงแม้มันจะออกมา แล้วตอนมันตายมันก็แบบโอมไปด้วย ทุกคนครับ ผมสามารถซื้อไอ อันนี้ได้กับอันนี้ ซื้อไปเลยแล้วกันทุกคน โอเค โอเคทุกคนเราก็ได้กลับมากันที่ สวัสดีเดฟ วดวดวด โอเคเพื่อน ซึ่งแต่ตอนแรกเป็นตอนเช้าใช่ไหมทุกคนตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วทุกคนโอ้ตัวอะไร ซึ่งก็ได้ตัวมาภาคขึ้นนะแล้วก็จากครั้งที่แล้ว ซึ่งผมโอ้มีควันด้วยเหรอ โอ้ ฉันลืมคลิปแผ่นนี้ไปเลยออกไปก่อน พัฒนาก่อร่างสร้างตัวได้สักทีนะ ปั๊บ แต่ตอนนี้ซอมบี้ผีที่มันว่ายน้ำก็ยังไม่มา ถ้าผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมยิงมันก่อน คือนี่ผมอยากให้ควันมันหายไปมากตอนนี้ คือมันจะทำอะไร มันจะทำอะไรเหรอ โอ้ แล้วมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยบิสตี้บ็อกเหรอ นี่ครับ ใส่หมวกเพื่อนนั่นมีกระสุนตรงปากไปปิดปากไปแล้ว นายเก่งมากๆเลยเพื่อน ค่อยๆขยายใหญ่ โอเค อาจจะมีเสียงหมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ ดูเวลาเองแล้วกัน ดูมาฮะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย คือผมลืมเอาใบบัวมาอีกแล้ว ใช่ผมลืมเอาใบบัวมาอีกแล้ว นี่ครั้งนี้ก็จะเก็บไวขึ้นนะ ดู เพิ่มโคตรเยอะเลย จากทานตะวันเพิ่มมา20ของอันนี้เพิ่มมาตั้งเยอะเยอะนะ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว โอเคตียังไม่เลย เดี๋ยวผมกดไปทำไมเนี่ย นี่คือระเบิดนิวเคลียร์ของเรานะใช่ระเบิดนิวเคลียร์ อุ้ยเดี๋ยวผมต้องเติมนี้ละเติมก่อนเดี๋ยวมันมาฆ่านะผมอยากเห็นมันยิงอ่ะมันน่าจะสนุกมาก โอเค มาถึงด่านบอสแล้วมาดูกันว่าเป็นไง มา ปูม เอ้าควันแล้วควันจะหายยังไงนะ เฮ้ยเนี่ยยิงตั้ง3 ลูก4 ลูกใช่4 ลูก แต่ที่ต้องการคือ ไอตัวบนทำไมไม่ฆ่ามันตายแล้วหรือไงผมไม่เห็นควัน มาดิ โอ้โห ยิงมาเลยฮะยิงมาเลย โอ้ย อ๋อนี่เหรอที่มันจะช่วยเหรอตัวต่อไปที่เราจะได้คือกระบองเพชร <laughs> ผมสงสัยว่าตัวนี้เขาทำอะไรได้ โอเคไม่ต้องรู้ และตัวสุดท้ายที่เราจะได้คือตัวนี้รู้ยังเลย โอเคกันนะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่ อันนี้ผมจะถ่ายเป็นแบบไม่มีเสียงนะ แล้วก็จะเจอกันตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยนะ แล้วเราก็จะลวดไปเลยนะฮะเราจะตั้งแต่1 2แล้วก็ลวดไปเลย จนถึงด่านเลเวล9ถึงเลเวล10นั่นทุกคน <laughs> น่าจะเลเวล10เลยนะเพราะว่ามันน่าจะด่านบอสละ แล้วเราผ่านถึงด่านพวกนี้เสร็จแล้วน่าจะได้ไปด่าน แบบ นี่นะ ซึ่งมันน่าจะสนุกแน่ๆเพราะผมก็เคยเล่น <laughs> เคยเล่นแต่ว่าน่าตอนเด็กประมาณป.3 ป.4 ป.4 ก็ตอนนี้ป.3 นะใช่ ก็เราไปเจอกันตอนเช้าบนหลังคากันเลยดีกว่า
ก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำตามสัญญานะครับทุกคนเพราะมันนานน่าจะนานเกิน คลิปน่าจะนานเกินนะครับก็ ใครชอบกดนะใครชอบแชร์ช่วยมากกด sub ใครชอบมากมากกดตามเพื่อให้คลิปใหม่ๆและคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเราแล้วนะครับก็อย่าลืมรอกันหน่อยนะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะแบบไอ้นี่เกินไป แล้วสวัสดีขอ goodbye.